ขั้นตอนการติดตั้ง Card reader OMNIKEY AU สองศูนย์ห้า H ให้เข้าไปโหลดตัว Loadable Driver ได้จาก Kikku ตรวจสอบเวอร์ชันเฟิร์มแวร์ที่เครื่องใช้อยู่ จากนั้นให้โหลด AU สองศูนย์ห้า H จากเฟิร์มแวร์ตัวนั้น แตก zip ไฟล์ จากนั้น Copy Type ไฟล์ที่เป็นนามสกุล .tar ใส่ใน ยู เอส บี ล็อกอินเข้าใช้งาน Service Mode กด Stop เก้า เลือก Authentication Device ทู เลือก Authentication Device ทู อีกครั้ง แล้วเลือก Card กด End เครื่องจะโชว์ให้ปิดเปิดเครื่อง ให้กด Reset เพื่อจะได้บูตเครื่องรอบเดียว แล้วทำต่อโดยการเลือก System ทู เลือก Driver Install เสียบ ยู เอส บี ที่มี Loadable Drive File เลือก Loadable Driver กด Start จากนั้นให้ปิดเปิดเครื่อง เมื่อเครื่องเปิดขึ้นมาแล้วให้เข้า Utility เลื่อนทางขวา กดเลือก ไอ ซี Card Authent เลือก ไอ ซี Card Type Setting เลือก Type Card ที่ต้องการใช้งาน จากนั้นกดโอเค เมื่อ Running เสร็จให้ปิดเปิดเครื่องหนึ่งครั้ง เมื่อเปิดเครื่องขึ้นมาแล้วให้เข้า Admin Mode เลือก User Authentication Account Track เลือก Authentication Method ตรง User Authentication จาก Off ให้เลือก On เอ็ม เอฟ พี กดโอเค เลือก User Authentication Setting User Regist New Regist เพื่อสร้าง Account ใช้ล็อกอินเข้าใช้งาน ให้ใส่ Username Password ยืนยัน Password อีกครั้ง เลื่อนลงมาด้านล่างตรงหัวข้อ Card Authent Regist กด Regist เพื่อเริ่มต้นการอ่านบัตร ให้กดโอเค จากนั้นแตะการ์ดในตำแหน่งอ่านการ์ด หากสามารถอ่านการ์ดได้จะโชว์ข้อความตามนี้ ให้กดโอเค สถานะจะโชว์เป็น Register กดโอเคอีกครั้ง ลองแตะการ์ด หากเครื่องสามารถอ่านการ์ดได้เป็นอันเสร็จสิ้นในการติดตั้ง Card reader OMNIKEY AU สองศูนย์ห้า H